นี่ไม่เกี่ยวดิ
จับเป็นบริวารให้หมดจะได้จับเป็นบริวารให้หมด จะได้
หนูอยู่แบบชิวๆ
ครับ
มาแล้วครับ พี่ปาวาน on the machine
ได้
อ่า
นี่ดูจะได้ผมแค่หนวดจะได้พาแค่ดูไม่ดู
พี่ปาวานเป็นพระเอกวันนี้ขอถ่ายเห็นหน้าชัด
ไหนจะ เอางี้ดูจะเป็นเป็นหนวดเป็นไม่ผมเอาหนวดเอาหนวดอ่ะผมแค่หนวดอ่ะไหนทำไงผมแค่หนวดไงนี่ดูนะ นี่นี่นี่
ๆเอ้ยนี่หนวดหนวดหนวดปลาหมึก
โอ้ย
ขาปลาหมึก แขนปลาหมึก ว่ายน้ำมาสิลูกอย่ากระดิกกระดิกมา
ไม่ได้ ขึ้นยังครับ
คือยัง
ย่างลูก
เราไปทำทาน
ไม่ได้กินมา
กินมาม่าวันนี้เป็นมาม่าเผ็ด
ฮะจะกินมาม่าอีกแล้วเหรอ
ใช่อยากกินมาม่าครับ
อันนี้
เอาเงินมาก่อน เอาเงินมาก่อน
เปลี่ยนสูตรอย่าไปกดวันนี้เปลี่ยนสูตรนะทำเองวันนี้ รับรองเป็นน้ำตาแน่นอน
จ่ายเท่าไหร่เนี่ย
ฟรี
หนูท้องเสียเนี่ย แล้วคอพี่นะ
<laughs> พรุ่งนี้ค่อยไปนอนโรงพยาบาลคนละคู่กัน ใดๆแล้วขอพี่ประวานเนี่ยดูไม่ดูทำพี่ประวานอย่างกับเป็นทิชชู่เลย เนี่ย
ตอนนี้พี่เหมือนนวมจีไรเลย
เออดู เฮ้ยอย่าตกพี่ประวาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ประวานจะตายแล้วลูกปล่อย
ระวังลูกระวัง
เฮ้ยฉลาม
ระวังพี่ประวันนั่นจริงๆ
โอ้ อย่าไปแกล้งพี่ประวานอย่างนี้ทำไม่ดีเลยพี่ประวานจบแล้ว
ฉลามเหงาไหม
ได้ทำเป็นศพลอยศพอยู่
ทำไมอ่ะ
ฉลามกำลังท้าทายตัวเองอยู่ ฉลามชอบกิน
โอ้ พี่เขาหอมด้วย
เนี่ยจะประวานลอยอย่างนี้ไหมเนี่ยลอยตรงนี้ไหม
ประวันลอยได้ไหม
ลอยได้ไหม
เขาลอยได้หมดอ่ะ มีป้าลอยไม่ได้คนเดียว
ใครมันจะลอยได้แบบนี้
บันดอนได้อย่างเดียวบันดอนแล้วก็อยากขึ้นไปนั่ง
ข้างหน้าเหรอ
เอาคนไม่
<laughs>
อ่าที่มันใหญ่
เอาเอาไป
เขาก็ลอยได้
เรื่องนี้ ขาป้ามันก็ตกกับพื้นอยู่ดีคว่ำหน้า
ไม่ได้เรื่อง
ป๊าป๊าทำท่านี้ได้ไหม
ทำท่านี้ได้ไหม ไหนลูก นี่ นี่
ใครอ่ะ
นี่ อย่างนี้
โอ้ยป้าย ทำท่าอะไร ท่าอะไร
ท่าอะไรลูก
ท่าอะไร ท่าอะไร
ได้ไหม
ท่าอะไรเนี่ย
เพื่ออะไร
ใช่เหรอ
เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร
แล้วเดี๋ยว มันปลาดาวก่อน
อ๋อ เป็นปลาดาวก่อน
ทำไมไหนไม่จมอ่ะ
หนาวมาก
หนาวมาก <chuckles> อืม